เดี๋ยวเรามาดู
เราตรงสายของเรา
ตรงสายใช่เหรอ
ตรงสายแต่เราเป็นรถตู้ไงเขาเป็นกระบะ เรา
เมียเมียกูบอกว่าทำทำไมรถเขาดูสวยจังเลยรถเราดูไม่สวยเลย
เราสวยสไตล์เรา โอ้โห
โอ้โหเชี่ยวใหญ่จังวะ
มันนี่ไงพี่ต่อมัน
นี่คือห้องน้ำเหรอตรงนี้ห้องน้ำเหรอ
ไม่น่าห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำเลย
ห้องน้ำ
หัวหัวหัวขึ้นทางโน้นไง
อ๋อ
เห็นปะ
โอ้ยตอนนี้ใครไม่ขึ้นแล้วหัวโขก
ไม่ก็ต้องมุดเข้าแต่ว่าห้องน้ำอ่ะหัวเปิดเข้าแล้วหัวจะขึ้นข้างบนไง
อ๋อ โอ้โห ราคาเอาเรื่อง
เท่าไหร่วะ
เจ็ดแสนเก้าจากแปดแสนเก้า
อืมเจ็ดแสนนี่คือเฉพาะนี้นะ
เฉพาะนี่นะ โอ้มันขยายจากตัวรถเยอะ
โอ้ยแต่ว่าจะต้อง จะต้องแปลงดัดแปลงแบบว่า
เยอะเลยอ่ะ
ตัวเหล็กมาเพิ่มเพื่อยึดอะไรหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่
คิดว่าตอนแรกคิดว่าแบบจับแล้วยกใส่เข้าไปได้เลยอะไรเงี้ย
มันต้อง ยึดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีตัวค้ำดามเยอะเพราะว่าด้วย
เออ แต่ตัวตัวค้ำอ่ะมันเป็นของของของเขาอยู่แล้วไง
อืม
เออ
โอ้
อ๋อเขาค้ำไว้เพื่อแบบว่า
ไม่ให้มัน
ขับออกไปได้เลยไง
เพราะนี่มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยพี่มันสามารถเก็บขึ้นได้เลย
อืม
ไอเดียคือ
เวลาคนที่แบบว่าอยากถอดเข้าถอดออกนะ
ใช่
คือความใหญ่ของมัน
ใหญ่มาก
สามารถยืนขึ้นไปถ่ายข้างบนได้ยืนข้างบนได้เลย
เดินนอนได้หมดเลย
เออ นี่ว่าเป็นโซนแคมปิ้งหมดเลยนะโอ้ดูปอร์เช่คันนี้ด้วย
แนวแคมปิ้ง
เท่มากเลยนะ
มันดูแบบ มอเช่
เฮ้ยเขาคนเกาหลีเนี่ยว่ะ ชิบะโฮย อันนี้ก็เป็นแบบว่า
วันนี้ก็ มีแอร์ด้วย
เป็นเต็นท์ขึ้นไป
ปีนขึ้นไปนอน
แอร์อยู่ข้างล่างแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็จิงขึ้นไป
น่าจะเย็นเฉียบ
สบาย เครื่องปั่นไฟ นอนได้หลายคืนเลยนะ ข้างล่างเขาไปทำอะไรวะเก็บของ
จริงมันก็
เก็บของ
เก็บของอะพี่
โอ้ยพัดลมยังใหญ่อะ เจ พี เอ็กซ์
ใส่ กล่องอันนี้อ่ะพี่เขาเรียกว่าแบตอันนี้ปะ
เฮ้ยพัดลมนี่น่าใช้มากเลย อุ้ย เป็นแบต
อ๋อ
แบตในตัว ตรง power box
พอบล็อก
อืม
มีติ๊กเกอร์ด้วย มีหมวกด้วย
ไปทำของกระตกเลยอะ อ๋อนี่เป็นบูธของ เจ พี เอ็กซ์ เหรอวะ
น่าใช่นี่ไงเจ
อืม
พี เอ็กซ์
ใช่ เจ พี เอ็กซ์ คือแอร์นะครับ
ยัง โซนแคมปิ้ง กล่องอะไร อลูมิเนียม
อืมเป็นกล่องอลูมิเนียม สวยนะ ผมว่าแต่สองพันเก้า
มีหลากหลายรุ่นนะที่เขาเอามาทำ ใส่อันนี้เป็นสไตล์ไม้
กลายเป็นแคมปิ้งแม่งเยอะกว่ารถซิ่งอีกว่ะ
<laughs> กลายเป็นรถแบบว่า คนดูแบบให้ความสนใจเยอะกว่ารถที่ อันนี้ถูกหน่อยสามแสนห้า ประกอบอาหารได้เลยตรงนี้
ทำอาหารเหรอ ก็เป็นห้องครัวอยู่ข้างล่างนะ
เครื่องทำน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นก็มี เยอะมาก มันเป็นสเปคออสเตรเลียหรือเปล่าอย่างนี้ เรนเจอร์เนี่ย
อ๋อครับ ไททันไททัน ครับ แล้วก็เอามาใส่กระบะลอยให้
คือแบบว่าต้องต้องเปิดแล้วออกมาทำนอกรถนะ คือบ้านเราก็แบบว่าเหมาะกับการทำนอกรถอ่ะ แต่คันนี้สวยมากเว้ยดูดิ
มันคือ
บัดดี้ สวยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าบัดดี้เอาออกมา
<laughs>
ต้องเป็นรถที่ใหญ่มาก
เนี่ย
ใช่
ดูดิ กลายเป็นแบบเบิ่มเลยสวยอ่ะ
แบบ ข้างในเขาทำดีอ่ะ
เนี่ยใครมีไอเดียหรืออยากทำรถเนี่ยมาดูทำเอาผมว่าเอาบัดดี้ไปทำได้เลยเนี่ย
แล้วราคารถก็ไม่ได้แพงนะ
เออดูดิสวยเลย
ทำออกมาแล้วดูดีอ่ะ เหมือน body รถมันใหญ่แล้วมันรู้สึกว่ามันกว้าง
อืม
สบาย นี่ลุยได้ทุกที่เลยอ่ะ
เปิดได้ปะ เออขออนุญาตนะครับ โอ้เท่มาก
โอ้ คอนโซลเขายังดีอยู่เลยอ่ะ
อืม
อ๋อเนี่ยเขาทำไม้แบบนี้เลย
ใช่
สวยจัด
เท่มากเลยเนาะ
เสียง
อีซูซุบัดดี้นะครับเดี๋ยวไปดูแบบว่ากว้างๆมันโคตรเท่อะ
ข้างหลังเปิดได้
Slow Drive
เป็นสี่คูณสี่ด้วยเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะรุ่นนี้แม่งมีสี่คูณสี่ด้วยเหรอวะ
สี่คูณสี่ four wheel drive
เออ
เฮ้ย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้นะว่ามันมีหรือมัน
อย่างนี้ก็
หรือว่ามันไม่มี
ลุยได้เลย ผมว่าน่าจะมี
ปกติคันมันใหญ่ขนาดนี้เหรอวะรถรุ่นเนี้ย
ใช่พี่ใหญ่เนี่ยมันด้วยไอ้นี่หรือเปล่ามันทำให้ดูรถมันดูแบบ
รถยกขึ้นมาอีกนะ
ใช่ครับมันเลยดูใหญ่มีวินด้วย กับสปีด ก็ได้ผมรู้ว่าโฟกไอตัวนี้นะพี่ตัวตู้อะ
เออไม่ใช่ เท่ปะ
เฮ้ย
ใส่อันนี้แม่งเท่ดีว่ะ
กันนี่เนี่ยนะกันเหล็กกันต้นมงต้นไม้เกี่ยว
อืม ผิดกฎหมายไหมอย่างเงี้ย
ถ้าออกนอกตัวรถไม่เยอะก็ไม่ผิดนะพี่
เหรอ
ใช่ มัน
เท่ดีว่ะ
อันนี้เหมือนเขาใส่แทนกันชนอะใส่แทนกันชนหลังไปแล้วอะ เพราะมันก็ครอบ body เขาหมดเลย เวลาเขาไปลุยไงพี่เวลามันเป็นร่องใช่ปะ body ตรงนี้เขาจะได้ไม่โดนกลายเป็นในตรงนี้รับแทน
อืม
สวยสวย
เท่จัด นี่แบบว่า
ก็สลับสายกาแฟ
โอ้ยมีครบเลยเนี่ย คือแบบว่า มีทุกอย่างจริง
โอ้โหพี่ดูฝั่งนี้ มันคือ ที่นั่งคุยกันดีๆฝั่ง
โอ้โห เชี่ย ก็คือแบบตรงนี้ทำกับข้าว
ใช่ครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นทำกาแฟตรงนี้ก็คือที่นั่งเล่น
ตรงนี้ก็ เอ่อห้องน้ำ จ๋าวะ ใหญ่มาก
พี่ดูดิ
เชี่ย อลังการมากเลยนะ
เหมือนจะแข็งแรงด้วยนะ
อืมตอนข้างบนก็นอนเลยนะ
ข้างบนสูงมากนะ
เออจัดใช้เป็นสัดเป็นส่วนอืมก็จบนะ
ใช่ครับ
แบบนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ
ดูแบบแยกแยกแยกกันไปเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องมา